อยากให้ จริงๆเราอยากให้ทุกคนถือทุกคนเลยนะครับพี่น้อง อยากให้ทุกคน มี ถูกทุกคนเลย แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ มันแล้วแต่ดวง มันแล้วแต่ดวงจริงดิ บอกได้เลยว่ามันแล้วแต่ดวง ดูให้เป็นแนวทางนะ ไม่ใช่ว่าจะอัดบึ้มบึ้มบั้ม5 บาท 10 คะแนน ซื้อไป 10 คูณ 10 20 คูณ 20 เหมือนที่น้องบอกว่า พอได้ซื้อข้าว พอได้ซื้อกับข้าวเนาะนะเห็นไหม เหลืออีก 5,000 คะแนนมา อีก 5,000 คะแนนให้ดูเลย เพราะว่ายังไงจะเอามาให้ดูอยู่แล้ว ยังไงก็จะเอามาให้ดูอยู่แล้ว ยังไงก็จะเอามาให้ดูอยู่แล้ว อีก 4,000 คะแนนเนี่ย มาเรื่อยๆเลย มาครับมาช่วยกัน ถ้าอยากมีดวงก็ช่วยกัน เลขซื้อง่ายมาก ซื้อง่าย ไม่เยอะ เลขซื้อง่ายมาก ไม่เยอะ ชอบผมชอบมากเลย ผมชอบมาก ผมจับมันยังขนลุกเลย 20 30 40ซื้อไปพี่น้อง ไม่ต้องซื้อเยอะ เออ ตอนนี้ 6565124 อีก 4,000 กว่าคะแนนมา 65124 ครับ 65124 ครับ ตอนนี้6565723 ครับ มา 65723 มา 65723 65723 65803ละ 66 66531เอา มา เอา เดี๋ยว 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 มันเกิน6แล้วใช่ไหมนี่ บ่าว <laughs> บ่าว บ่าว มันเกิน6แล้วใช่ไหมบ่าวเนี่ย บ่าว มันเกิน6แล้วใช่ไหม พ่อลืมดูเลย พ่อภาษานกใหญ่ให้เท่าไหร่เมื่อกี้ ผมไม่ได้ดูมันอันนั้น เกิน <laughs> โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง เอาขอนึกว่า เกินเยอะเลย <laughs> พ่อประสานจัดมาเท่าไหร่น่ะ มียอด5,000ด้วย ใช่ใช่ใช่ เอา มา มา อู้ยพ่อประสานนกใหญ่ให้อุ๋งอิง5,000ให้การชัย2,000อู้ขอบคุณมากครับพ่อ ขอให้พ่อ เอา3ตัวตรงไปเลย โอ้โห ขอบคุณครับ แอดมินเราจดทันไหม พร้อมไหม พร้อมไหม อีกสัก5นาทีไหม อีกสัก5นาทีไหม โอน400ท่าน โอเค เจ้าแม่ โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง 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 เห็นไหมรูป เห็นไหมรูปน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมรูปน่ะ รูปนี้คือผมจะเอามาให้ประมูลนะครับ ใครจะให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รูปนี้มีแผ่นเดียว ใครอยากได้ประมูลไว้ แล้วก็จะให้แอดมินจด ยอดที่สูงที่สุด แล้วก็จะส่งให้ เราจะประมูลจนถึงใกล้ๆจะเปิดวง ประมูลรูปลูกสาวนะครับ มีรูปเดียวครับที่ไปเที่ยวน้ำทะเล ใครจะให้เท่าไหร่ให้บ่าวจดไว้ นะครับ พร้อมหรือยัง บ่าวพร้อมหรือยัง บ่ธรรมดาได้นี่ เจ้านางหน่อยได้นี่ บ่ธรรมดาได้นี่ เชื่อไหมว่า วันนี้สิว่าให้ฟัง เชื่อไหมว่าวันนี้ เปิดกระเป๋าน่ะ บอกว่าพ่อดูกระเป๋าหน่อย เปิดมาบ่มีเงินจักบาท มีแต่บัตรประชาชนพี่น้อง ลูกข่อย เปิดมาไม่มีตังค์สักบาท ผมเชื่อมากเลย ว่าอุ๋งอิงไม่ใช้เงิน ผม ศรัทธามากแล้วนะ ต้องใช้คำว่าศรัทธานะ อุ๋งอิงไม่ใช้เงินเลย แต่เวลาจะให้โชคได้ พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง ผมจะไม่พูดนะ ปฐมนิเทศตอนบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่แหละครับ พร้อมไหม ถ้าพร้อมกด1นี่คุณช่างแอร์นี่จดไว้หน่อยนะ ช่างแอร์ยอดที่ 2,000 ครับ ผมเปิดยอดที่ 2,000 นะครับ นี่จดไว้หน่อยนะบ่าว สาธุ สาธุ ขอให้ FC พลังเงียบที่ชมคลิปนี้ ผู้ที่มีดวง ผู้ที่จะได้เงินแสนเงินล้าน ขอให้ถูกแล้วกันนะครับ อ่ะ พร้อม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงเฮง รวยรวย พอเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง พอเป็นแนวทางนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง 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 ขอให้ FC ได้คืนไป ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า ขอให้มีดวง สื่อจังได้กระถือพี่น้อง สาธุ ขอให้มีโชคครับ ขอให้มีโชคครับ อันนี้ของแท้ของจริง ของจริง ไม่ชัดพะนะ <laughs> เอาบ่ชัดจังไดผู้อื่นเขามาชัดแต่นี่ ผู้อื่นเขาคือชัดแท้นี่ เนี่ย ผู้อื่นเขาคือชัดแท้นี่ พอเป็นแนวทางนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ทำไม
จ้า
จะไม่คุยกับพ่อเหรอ
คุณอยู่พ่อมาพี่ล่ะมาซ้อมเต้นอยู่
มีข่าวดี ขอบคุณ FC ก่อน
ขอบพระคุณ FC เด้อจ้าบอกว่าแม่ FC ที่มาแพงอีหลาเด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณแม่อีเตอร์ด้วย
ขอบคุณแม่อีเตอร์ค่ะ
ตอนนี้ 300,000 แล้ว
ขอบคุณหลายๆนะคะ ตอนนี้กำลังซ้อมเต้นอยู่พอละบ่ยอมแพ้
เต้นให้มันถืกเขาเด้อล่ะ
คือถามอีจีเบิ่ง
นี่นี่ อุ๋งอิ๋ง
อายุ8
มีคนประมูลรูปหลายหมื่นแล้วนะนี่ นี่นี่มีคนประมูลรูปหลายหมื่นแล้ว เออ เอา ซ้อมดีๆ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกครั้ง บ๊ายบาย สวย แอปสวยมาก